สวีดัสสวัสดี <coughs> เอาไปตักหินคุกกันนะพี่น้อง ตักหินคุกหินคุก อันนี้ก็แลนโฟนะครับเนาะ เข้าเกียร์2ออกสตาร์ทมา วิ่งเบาๆวิ่งโฟได้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นเกียร์4โฟจะตัดโดยอัตโนมัตินะครับ โฟจะอยู่แค่เกียร์3นะครับ <coughs> ถ้าขึ้น4ปึ๊บ เข้าเกียร์4โฟจะตัดเองเลย แต่ผมไม่ปล่อยให้มันตัดสักทีนะครับผมตัดเองเลย ตัดกดสวิตช์ โฟ ตัดออกเลย เพื่อความคงทนของการใช้รถครับ ฝึกเป็นนิสัยครับ โอ้ หกหล่อทาแล้ว เอ๊ะใครมาเกตอะไรไว้อีกไว้วะเนี่ย ตักหินคุกครับ พี่น้อง ผมจะวิ่งเข้าไปชนด้วยเกียร์2ครับ ไป ถอนคันเร่งครับบิดเกียร์กันมาเกียร์1ครับ นี่ทุนแรงนะครับเอาไม่ต้องไปฝืนนะฮะ ต้องไปฝืน2ตลอดครับ โยกเกียร์เดินหน้า ยกขึ้น เทลงครับ นี่ สะบัดสะบัดหน่อย เกียร์ถอยมานี่เห็นว่า ตอนช่วงถอยเขาก็ลงมุงกีนะครับ สับเข้าไปเกียร์2นะครับ ลงเกียร์1ครับเหยียบคันเร่งต่อครับกระดก เกียร์ขึ้นนิดนึง ถอยเข้าเกียร์ถอยบิดเกียร์2ปึ๊บ เนี่ยยก กด speed 3ปั๊มว่ามันจะได้ยกไว นี่ ส่วนมากผมจะตักอยู่5ตักนะครับ ตักก็เต็มพอดีนะครับกัน6ตัก ยัดเนี่ย อันงานเร่งๆงานวิ่งไกลผมก็ ยัด6ยัด7ฝึกให้เป็นนิสัยครับ ผมจะลงเกียร์1ครับเวลาดัน ตักแล้ววิ่งชนเข้าไปผมจะ วิ่งเกียร์2 <coughs> ทุนกำลังรถพร้อมครับ นี่ เห็นปะ พี่น้องเห็นปะ ไอ้กดเกียร์หนึ่งครับ โอ้ หินคุกกับอมน้ำ อยากเบิด ตักวะเนี่ย สี่หรือห้าวะ เอาแถมอีกตักก็ได้ มุมกล้องอาจจะ บ่ดีปานใดนะครับ ไม่มีคนถ่ายให้ ขอโทษขออภัยด้วยครับ นี่เดี๋ยวไปดันเข้าไปจักหน่อยครับดูอะ เต็มล้นหมดละ กดอ่ะ ไล่ยกให้อ่ะ เต็มวะ เก็บริมกองก่อนนะครับ นี่ เก็บริมกองก่อน อ้วก ตักง่ายครับกล่องมันแน่น โอ้ อ่ะ หกล้อโยกอยู่ครับ ล้อถอยเข้ามาแล้ว อ๋อ บีบแต่ส่งสัญญาณ ลงเกียร์หนึ่งครับ ทำให้เป็นนิสัยครับ นี่ อะไรเนี่ย โอ้ชื่น โอ้ ถอนเกียร์หนึ่งครับ ดันเข้าไปครับแห้งดีกว่าครับ ต้องไปฟื้น ประหยัดน้ำมันเพิ่ม สามตัก เวลาเข้าใกล้ รถดำนะครับระวังล้อเราจะไปเหยียบ <coughs> พวกหม้อเบรกหม้อ ถังน้ำมันเหยียบล้อเขานะครับ ไอ้กะพอดีเลยพอดีนะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้าใกล้นะครับ เดี๋ยวบ่อไทยเด้
ไม่ต้องใส่ล้นออกมากนะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้นายกก็จ้องอยู่
พอเลยไปเลยไปเลย
มันล่วงกลางทาง
ไปเลยไปเลย
ป้องกัน
อ๋อใส่เยอะก็ยากนะครับ อุตส่าห์จะตักให้เยอะๆเลยนะ <laughs> ให้ไปเลย <coughs> โอเคครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ บายบาย ไปดิ โอเค